มันดีหน่อยมันแห้งอัดมัน
ฮะ
แห้งอัดมันแต่ไม่มาเนี่ยเดือดตายแล้ว เห็นแล้วเลือด
เนี่ยเป็นสีม่วงเหรอ
มันหมู เป็นหมูเหรอ ไม่บอกครับตามก็บอกห่างมัน
หมูป่าแน่นอนเลยหมูป่าไงผมคิดว่า
หมูป่า ไอ้หมาเนี่ยเลือดตายแล้วเห็นแล้ว
ครับ เดี๋ยวก็ฮ้องแล้วอันนี้มันบ่ฮ้องเลยนี่
หมามันกันคืนนั้นมันอยู่หมองได้เลยนี่ เป็นยังไง หมู ตามมันก็ช่วงนึงไปเลย มันกว้างเหรอ มันคือเป็นหมองเก่ามาเห็นยังไงไม่เห็นเลย แตก เลือดเลย
ครับแม่นเลือดก็บ่มี
หมูป่ามันวิ่งเลือดตากัน หมูหนังหนาเลย
ลิงก็เลือดสาดดี
แมนลิง
มีแต่หมูเนาะบ่เลือดสาดเนาะ
แมนกันซุ่มลิงซุ่มหมาอันหมาเลือดตายแล้ว หมูนี่เป็นหมูเหรอ หมูเนี่ย
โอ้ยบักนี่เหลียวไปนี่โคโลเลย
หมาอัน
กลางถนนน่ะไอ้เทียบว่าหมาบัดนี้ผมก็ได้ว่าโอ้ยหมาก็ไปเถอะละก็เลยวางที่ฮู้แล้วน่ะแต่ว่าบัดมาฮอดปั๊มน่ะมันแล่นมาบ่ถึงกิโลดอกเลี้ยวเข้าปั๊มน่ะบ่ถึงกิโล เลยไปหาเบิ่งตัวนี้เลยว่าอุ้ยกลับขึ้นไปเบิ่งในเปียงฮะจะมันหลุดอยู่กลางถนนปะน่ะกลับขึ้นไปบ่เห็นบัด บ่เห็นก็เลยแปลกใจว่ามันไปไสกันนี่ไม่ได้เอาหมาไปแต่เด้
หมาเลยเลือดตายแล้วประมาณแต่ก็ลิง
เดี๋ยวมันบ่มี
แตก
ก็บักไงเลยเหลียวไปโคโลเลยแหละอยู่กลางถนนวันต่อ
มันเรื่องแผลนี่อัดตรงนี้ อยู่ถนนใหญ่อยู่ถนนใหญ่ถนนใหญ่ดิ ถนนใหญ่
วึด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 มาไหมเนาะ
อะไรอยู่ถนนใหญ่เลย
ครับอยู่ถนนใหญ่อ่ะ มันก็ลบมาท่านแล้วเขามาแลนลอยเนาะแลนลอยหนึ่งแม่โป๊ะโลดแล้วเนาะ
หมูเลย ทำไมหมาคือลิงเลือดตายแล้ว
โป๊ะเขาบ่ห้องเด้ปีนไปเลยปีนคูลูคูลูไปเลยกันต่อ
มันมีหนี ทำลิงทำมานี่ นอนอย่างเงี้ยอยู่หันละหมูมันไปมันแห้งแต่มันไป
เนี่ย
ลง
บัดนั้นมาเบิ่งเอามันปาดมันไถตัวนี่ตัวนี้ว่า แง่แผลเลย
แต่มันออกขางมันบ่เขาขึ้น แต่มันเด่นออกขางนี่
บ่เด่นออกเด่นออกข้างๆมาพี่แล้ว
มันออกขางแล้ว
มันก็กิ่งไปของมันนะ
หมูกันเลย อันแนวอื่นถ้าหมากับลิงเลือดตายแล้วเห็นแล้วเลือด
แลนอยู่หัน
แม่หมู
แลนอยู่หันสองรอบ
หมูแต่ว่ามันคงหวังมันบนหนังบนเลือดตายไงเนี่ย
กลับขึ้นไปอีกรู้ล่ะกลับขึ้นไปอีกกันอยู่หันสองรอบ
หมา กับลิงกันผมว่าเห็นเลือดตายแล้วมันแห้ง
โอ้ละ
หมูกันหมากับลิง หมากับลิงมันไปไกลเลยตามมันนอนอย่างเงี้ยแล้ว เลือดตายแล้ว
เขาเลี้ยวไปกับโคอยู่เนาะแต่ก็ปาดหมาไงจัวได้ว่าเนาะ
โอ้
บัดมาเบิ่งมันบ่มีเลือดนะผมก็เลยเอะใจว่าเอ้ามันบ่มีเลือด ขึ้นไปก็บ่เห็นบัด
บ่ได้เป็นที่ช่างนอนอยู่สิ เดี๋ยวออกมาเลยอยู่แต่ซึ่งนี่นั่นแค่
อันนี้ไม่อยู่เขาซื่อๆได้นี่เพียเพิ่งขึ้นมา
เออ
ตัวเนี้ย
ดันขึ้นดิ
ดันแห้งแท้มันเออ
มันต่ำตั้งแต่มันกระแทก
ทำให้เขาเพื่อนมัน
มันกระแทกใจมันเลยด่าขึ้นจังซี่นะ
แทกกระแทกมันก็ แทกมันก็
ตามขางของขางผมมันไปห้องหมาหมูอะไรนี้เลย
ไปเลย โยกไปอย่างนี้คือ การเจ็บก็
โอ้ยแล่นนี้เลยหมูนี่
อย่าพ่อแม่นอยู่อันตรายเลย
ทำเยอะพ่อหมูหมู
โอ้ยเกิดอีหยังขึ้นเกิดอีหยังขึ้นจัวว่าเนาะแล่นมาเนาะ
แต่ตามแล้วมัน
กูว่าเป็นตาหนายแห้งว่า
นี่มันเรียนออกมาจาก
พากันเถียงกันน้ำรถ กูเจ้าว่าเป็นหมูให้เป็นหมาปะนะ
อันนี้
เพิ่นว่าผมก็ว่ามันบ่เป็นหมาซะดิ
ถ้าเราเรียนมันว่า
โอ้แรงอัดบักไงเลย หมูมันกลมเด้เนาะมันกลมมันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มมันก็ตำปั้วโลดแล้ว
โอ้ทำเกิดเออการ ก็หมูตายยากนี่ ถ้าขนาดมัน
นั่นละหมูกระตายยากมันบ่
ตายยากก็ขนาดเกิด ว่ากันไปไล่เรื่อยนี่สามตัวโดดลงหน้าผายังลงไปน้ำวาที่ได้แล้วยังบ่เห็นหอดห้อยเหรียญห้อยหยัง้
โอ เอาอันนั้นมันจะฆ่าไปเลย
แบบนี้ยังบ่รู้ว่า
เขาบ่ไปเบิ่งเลย
เวลามันโดดลงหน้าผา
ฮะ
มันนั่งอยู่ของ
ถ้าจะอยู่ข้างทางเหรอเนาะ มันบืนลงไปมันก็จะไปตายอยู่ข้างทางเหรอคิดว่า
ถ้ากันไล่กล้อง
โอ้มาหอดงานเลยครับพี่น้อง พ่อผุนผำเนาะครับพอดี แล่นรถมาเส้นอุบล อำนาจเจริญพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดนะครับ มีสัตว์ ชนิดหนึ่งพี่น้องวิ่งตัดหน้ารถอย่างเร็วเลยครับผม อยู่กลางถนนเนี่ย จนได้จอดเบิ้งนะครับเห็นนอนอยู่กลางทางนี่ครับเนี่ยสภาพแบบนี้แหละครับ หน้ารถเครื่องเลยพี่น้อง แรงอัดเข้ามานะครับคิดว่าหมาครับแต่ว่ามาเบิ่งแล้วมันบ่มีเลือดแล้วก็บ่มีเสียงฮ้องแต่ผมเห็นอยู่ครับนอนอยู่กลางทางอยู่กลางถนนนะแต่บ่ได้เบิ่ง พอดีน้องคนขับเขาบอกว่าหมาก็เลยบ่ได้เอะใจนะครับ เบิ่งสภาพรถพี่น้อง แต่ว่าคันว่าตำหมานี่มันต้องมีเลือดนะครับ กลับขึ้นไปเบิ่งผันบ่เห็นครับบ่เห็น ทั้งหมาทั้งคิดว่าเป็นหมูเป็นหยังนี่แหละครับสิประมาณนี้ ก็เลยไม่หมูเพิ่นสันนิษฐานซอยครับตัวนี้คิดว่าสิเป็นหมูป่าพี่น้อง หมูป่าแน่นอนครับ มีโฟกัสเข้าหมดเลยเนาะ